สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็มาพบกับพวกเราก้าวกระโดดสตูดิโอครับผมไหนขอเสียงพวกเราหน่อยเร็ว เอาละครับแล้ววันนี้นะครับพวกเราจะทำการสัมภาษณ์กันที่ไหนครับทุกคน
บริษัท Right CG ค่ะ
เอาละครับแล้ววันนี้เราจะไปทำการสัมภาษณ์ที่บริษัท Right CG กันนะครับผมตามพวกเรากันมาเลยครับวันนี้ แล้ววันนี้โชเฟอร์ของเราก็มากันแล้วนะครับ ไปเลย
Circus, da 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 da, Afro Circus, Afro Circus, Afro.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it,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  move it.
แล้วตอนนี้พวกเราก็มาถึง MRT พหลโยธินกันแล้วนะครับ และตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกันไปที่ Right CG กันนะครับ
Big ship on the ocean that be tight and woman a nice broad face and a nice hip. Make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean that be tight and it. Whoa! I like to move it, move it. I like to.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพวกผมนะครับก็มาจากภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ และวันนี้นะครับพวกเรามาทำการสัมภาษณ์พี่ๆ Right CG กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับพี่ๆกันก่อนนะครับ ครับผม
ชื่อพรครับ สวัสดีครับ
อ้าวพี่พรนะครับ
ชื่อนุกครับ
ชื่อพัดครับสวัสดีครับ
ครับ ก็อยากให้พี่ๆเนี่ยแนะนำโรงเรียน Right CG นี้หน่อยครับ
ก็ที่ Right CG เนี่ยเป็นเหมือนกับสถาบันที่สอนเฉพาะทาง
ครับ
จะเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับมีทั้ง CG แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรียกว่า Visual Effect Visual Effect ก็เป็นการสร้างภาพให้เหมือนจริง มีทั้ง 2D 3D
อ๋อ
พยายามจุดประสงค์ก็คือทำให้มันอยู่กับของจริงได้
แล้วเหมือนกับมีแนวทางการสอนยังไงบ้างครับ
นะครับก็จะสอนแบบเน้นความเข้าใจมากกว่า เราจะมีในช่วงของที่เป็นเลคเชอร์แล้วก็ช่วงที่เป็นใช้คอมพิวเตอร์ เราจะเลคเชอร์ก่อนเพื่อให้นักเรียนนะครับเข้าใจกระบวนการแนวคิดทั้งหมดก่อนแล้วค่อยลงมือทำในโปรแกรมก็จะดีกว่า
เราเหมือนพี่เนี่ยอยากจะสร้างผลงานที่ดีและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยพี่มีวิธีการทำยังไงครับ ที่ทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้น
ได้ครับเราต้องหาแรงบันดาลใจดูทุกวันเลย
ครับ
แล้วก็ลงมือทำด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องคิดว่าเราทำได้ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เนี่ยมันก็จบตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าพี่ใช้มาแบบเนี้ยใช้กับตัวพี่เองใช้กับคนอื่นด้วย ให้คิดว่าเราน่าจะทำได้เราต้องทำได้ พยายามทำเราจะทำได้ครับ
แล้วอย่างนี้พี่ๆเนี่ยแบ่งงานกันยังไงครับ
อืม ก็สำหรับตอนนี้ที่นี่พี่จะเป็น head คอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับ คอร์สต่างๆ แล้วก็วิธีการสอนของเรา เพราะว่าด้วยความที่วิธีการสอนของพี่เนี่ยมัน เราไม่มีคอม เนี่ยเราสอนกันอย่างเงี้ยเราอยู่อย่างเงี้ยเรามีกระดานเขียนแล้วเราก็มี จออันเนี้ยเอาไว้เปิดแบบพวก reference ต่างๆ สิ่งที่เรา ให้กับคนเรียนเนี่ยไม่ใช่การใช้คอม เป็นวิธีการคิด
ครับ
เป็นวิธีการคิดซึ่งพี่คิดว่าวิธีการคิดอันเนี้ย สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับคอมทีหลัง เราจะไปใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ ไม่จำกัดเลยทุกโปรแกรม
งั้นเหมือนกับว่าผมเนี่ยอยากจะทำงานสายเนี้ยครับพี่
อืม
ผมควรจะเริ่มต้นหรือมีอะไรแบบ เป็นจุดเริ่มต้นของผมอะครับทำ
ก็เราชอบไหมล่ะ
ชอบครับชอบมากด้วย
นั่นแหละเริ่มต้นแล้ว สมัยที่พี่เรียนเนี่ยพี่ก็เรียนไม่ดี คืองานพี่เนี่ยไม่ดีเลย
ครับ
แล้วพี่ก็แบบตอนที่เราไปเรียนเนี่ยเราก็เราเอ็นไม่ติดอ่ะ เด็กเอ็นไม่ติดอ่ะแล้วก็แบบไปเรียนก็เอ้ย มันมีวิชาเขียน storyboard มันฟังดูมันน่าจะไม่ยาก
อืม
เออคือเราพี่จะบอกเฮ้ย พวกเคมีฟิสิกส์เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาแบบเฮ้ยเขียนการ์ตูน character design เอ้ยดูเหมือนน่าจะดีนะเราก็เรียนพอเราเรียนไป เราก็ไม่ได้ดีหรอกเอ้ยเราได้ดีเราได้เกรดดี
อ๋อได้เกรดดีใช่ไหมครับ
เออเออได้เกรดดีใช่เพราะว่าเรา
อ่า
ทำดีได้ดีเลย
เหมือนกับว่าเรา มันตอนนั้นเราคิดว่าเอ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเว้ย
ครับ
มันเอ้ยมันยากเหมือนกัน แต่ว่าพอดีตอนช่วงที่พี่ได้ไปฝึกงานเนี่ยมันมีเวลายาวๆให้เราได้คิดพิจารณาตัวเองว่าแบบ เรากำลังจะจบแล้ว แล้วเราอยู่แบบมึนๆอย่างเงี้ยมัน คงไม่ไหวอ่ะ มันคงไม่ไหวพี่ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราควรจะลองเริ่มจากอะไรสักอย่างหนึ่ง วิธีการที่เราจะเริ่มต้นถ้าเราอยากจะทำเราเริ่มจากอย่างเดียวพอ เราชอบสมมุติว่าเราดูงานวันนี้เราดูมา10งานเราชอบอยู่งานหนึ่ง เราจะต้องหาว่าไอ้งานนี้มันทำยังไง พอรู้แล้วว่ามันทำยังไงเราก็จะต้องหาวิธีลองทำมันให้ได้ มันอาจจะทำมันไม่ดีแต่ไม่เป็นไรนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าเราเริ่มวันนั้นได้ อนาคตเราก็ต้องสำเร็จได้
แล้วพี่ๆมีผลงานอะไรที่ ออกสู่สายตาประชาชนบ้างครับ
ตอนเรียนมหาลัยครับก็มีงานเป็น short animation ตอนนั้นทำกับเพื่อน 5 คน
ครับ
ก็ไปแข่ง เป็นโครงการชื่อว่า TK Pop Animation ก็แข่งกับม.ศรีปทุมม.รังสิตแล้วก็มีศิลปากร พี่ชนะมาด้วยการ present นี่แหละ ดูง่ายเลยอย่างเช่นสไลด์ที่เขาเอามา present นะครับ
ครับ
อย่างมหาลัยอื่นๆเนี่ยเขาเอามาเป็นสไลด์สีดำมีตัวหนังสือเพียบเลยของพี่เป็นรูปทางนั้นเลยจะบอกว่า เราทำสายนี้รูปภาพหรือว่าอย่างอื่นที่มันแบบเห็นแล้วจับต้องได้มันสำคัญกว่า
เออ
ไม่ใช่เอาตัวหนังสือมา present ก็นั่นแหละคือการพูดแล้วก็ present ให้ดี
อืม
การขายงาน
อืม
แล้วก็ thesis พี่ก็ได้รางวัลชมเชยครับ ของอาจารย์ประยุทธ์ เพิ่งได้มา
ก็ตอนนั้นตอนที่เรียนไม่มีผลงานประกวด แต่มันมาได้ตอนที่ทำ thesis thesis พอผมทำ thesis จบเนี่ย ผมได้รางวัลของArt 4D อะไรนะ Degree Show ครับ ปี 2008 ตอนนั้น พี่ไม่สนิทกับพี่เขาหรอกก็ เขาก็ชวนตอนนั้นเขาอยู่ทำอยู่ที่ออฟฟิศเดอะมังนะครับ แล้วก็เลยแบบมาชวนเราไป ตอนนั้นโอ้ออฟฟิศนี้มันเจ๋งมาก เราไม่อยากจะไปหรอก แต่อยู่ดีเราแบบเผอิญได้ไป คือเอาทุกคนไง คือบางคนเนี่ยจบมาเนี่ยอยากทำงานที่ดีๆไงฮะ แต่คิดดูถูกฝีมือตัวเองไง คิดว่าตัวเองไม่เก่งไง
ใช่
ไม่กล้าที่จะไปยื่น port งานที่ออฟฟิศเจ๋งๆ เพราะว่าคิดว่ายังไงก็ไม่ได้หรอกไม่มีคนเก่งๆอยู่เยอะ ตอนนี้เหมือนกับก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ไป
ของพี่ก็เป็นงานพี่ตอนนี้พี่ทำงานโฆษณา งานโฆษณา ก็ตามที่เราได้ดูทีวีอะถ้าใครดูละครก็น่าจะได้ดูโฆษณาบ้าง โฆษณาเดี๋ยวนี้จะใช้พวก CG เยอะเพราะว่า หนึ่งเลยคือ CG มันสามารถเน้นได้อย่างเช่นเราอยากทำ Product ที่มีความหอม เราสามารถที่จะทำ CG เป็นพวกควันพวกละอองอะไรอย่างเงี้ยได้มันช่วยเสริม สิ่งที่เราต้องการจะขายได้ เออดังนั้นมันก็จะงานโฆษณาก็จะมีเยอะงานโฆษณาแทบจะทุกอันก็ต้องใช้ CG
งั้นสุดท้ายแล้วนะครับคืออยากให้พี่ๆเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนที่นี่บ้างครับ
อืมโอเค ก็อย่างสำหรับพี่อ่ะพี่รู้สึกว่า เดี๋ยวนี้เด็กที่เรียนเนี่ยมีเยอะ มหาลัยเนี่ยมี40กว่าแห่ง ที่สอนด้านนี้ แล้วก็ มีเด็กที่เรียนอยู่เนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณหลายพันอ่ะ สัก2-3 พันอ่ะน่าจะได้อยู่เพราะมี40แห่ง เด็กทุกคนที่เรียนเนี่ยเขาก็ อาจจะเลือกเข้ามาด้วยเหตุผลคล้ายๆพี่ก็คือแบบ อาจจะแบบคิดว่ามันน่าสนใจอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าในทุกวันนี้เนี่ยงานด้านนี้เนี่ยเริ่มมีมากขึ้น แล้วก็ มันด้วยความที่มันเป็นงาน ที่เราสามารถที่จะออกแบบเองได้มันเหมือนมันสนุกอ่ะ เออมันก็จะทำให้มีคนหลายๆคนที่อยากจะสร้างงานแบบนี้บ้าง เออดังนั้นก็ ถ้าเกิดว่า <coughs> อยากจะแนะนำยังไงก็คงจะเป็น ให้เราตั้งใจอ่ะให้เราตั้งใจเรียนอ่ะพยายามหาสิ่งที่เราชอบอ่ะแล้วก็ลองทำมันบ่อยๆ นะเหมือนกันกับอย่างอื่นนั่นแหละลองทำบ่อย
แล้ววันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับที่ได้สละเวลามาให้ความรู้กับพวกเรานะครับผม
ๆครับ
และสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้ไปเยอะแยะเลยทีเดียวครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะได้นำความรู้นี้ไปใช้กัน ได้อย่างมีประโยชน์นะครับ และสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่า